อยากสวยอยากสวยอยากใส ระเบียบวิ่งไบรสิครับต้องลอง ผิวกระจ่างใสใครเห็นก็ต้องมาทัก คือเธอใช่ไหมคนที่ใจมันหลงหัก โอ้โอละนอโอ้โอละเด้อ
เสกความสวยเสกความใส เสกผิวไบรได้ในพริบตา ปกปิดบางเบาจนต้องลองใจจนต้องมองอยากเป็นเจ้าของหัวใจ
บริงไบรบริงไบรระเบียบวิ่งไบรสิจ้ะสวยวิ่งหน้าใสโดยไม่ต้องรอนานบริงไบรบริงไบรระเบียบวิ่งไบรสิจ้ะสวยวิ่งหน้าใสใครเห็นก็หันมามอง
แค่เธอเดินผ่านมายังแอบสบตาเจออยากร้องส่งสิ่งผ่านสายตาบอกแอบส่งยิ้ม ไปทักทาย เบาเบา
ก็เป็นผู้หญิงก็ต้องสาวต้องสวยสิคะก็เป็นเพียงเรื่องธรรมดาอย่าหยุดสวยเรื่องคนเรื่องแฟนก็ยังไม่มีกับเขาสักคนก็จีบได้ก็คุยได้ก็ทักได้ไม่ต้องกังวลถ้าอยากมีใครสักคนมาคอยดูแลหัวใจ โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ละเด้อ โอ้ละเด้อ เด้อไอ เด้อ
เสกความสวยเสกความใส เสกผิวไบรได้ในพริบตา ปกปิดบางเบาจะต้องลองใจจะต้องมองอยากเป็นเจ้าของหัวใจ บริงไบรบริงไบรต้องแบบบริงไบรสิจ้าสวยวิ่งหน้าใสโดยไม่ต้องรอนานบริงไบรบริงไบรต้องแบบบริงไบรสิจ้าสวยวิ่งหน้าใสใครเห็นก็หันมามองแค่เธอเดินผ่านมายังแอบสบตาเจอเรียกร้องส่งเสียงผ่านสายตาบอกแอบส่งยิ้ม ไปทักทาย เบาเบา
ก็เป็นผู้หญิงก็ต้องสาวต้องสวยสิคะก็เป็นเพียงเรื่องธรรมดาอย่าหยุดสวยเรื่องคนเรื่องแฟนก็ยังไม่มีกับเขาสักคนก็จีบได้ก็คุยได้ก็ทักได้ไม่ต้องกังวลถ้าอยากมีใครสักคนมาคอยดูแลหัวใจ โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ละเด้อ โอ้ละเด้อ เด้อไอ เด้อ
สดๆ ทีมพรีเซนเตอร์เนี่ยพี่น้องครับ นี่คือซีซีครีมพร้อมด้วยสูตร SPF 50 บวกบวกบวก จากระเบียบบลิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตา 2 สูตรนำกันพี่น้องครับ สูตรโกลไบรท์และสูตรเนเชอรัลไบรท์ฝากพี่น้องชาวพิบูลรักษ์ พี่น้องบันแดง พี่น้องอุดรธานี ให้การสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ จากระเบียบวาทะศิลป์นำกันแล้วกันครับ
ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่กันแล้วกันค่ะ จบไปเมื่อสักครู่
โอ้ เอามาให้น้องแดน
นั่นคือผู้สนับสนุนหลักอย่าง
โอ้ จะเป็นขึ้นฮอดกันเนาะ
ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ นั่นคือ
โอ้ มาซ้ำนี่
ระเบียบซีซีครีมค่ะ มีโอกาส
น้องแดน
ฝากตอนพี่น้องทางอุดรธานี พี่น้องผู้มาฟังลำในค่ำคืนนี้ค่ะ อยากจะบอกว่านี่คือเป็นทั้งผู้สนับสนุนหลัก และก็เป็นทั้งสินค้าของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่กันแล้วกัน เฮ็ดเองผลิตเองพี่แม็กค่ะ มันหยัง
จะมาเฮ็ดเองผลิตเองเถอะค่ะ
ไม่หยังอ่ะ
อันมันคือกวนครีมซอยกันอยู่หลังเวที
สิว่าจังได๋สนาม
โรงงานผลิตแต่อยู่ภายใต้แบรนด์ของระเบียบวาทะศิลป์
โอ้
ฝากไว้กับพี่น้องแน่กันแล้วกันค่ะ <laughs> วันนี้หนึ่งกล่องราคายังปกตินะคะ 390 บาท จากราคา 550 บาทสองกล่อง
ค่ะ
750 บาทเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ หรือว่าระเบียบวาทะศิลป์ไทยแลนด์เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ
พร้อมด้วยทางด้านของผลิตภัณฑ์เพื่อการสนับสนุนหลักพี่น้องครับ ว่าจะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับ อยู่ด้านหลังจอพี่น้องเด้อนะครับ